และตอนนี้นะคะจันจิก็อยู่ที่เขาใหญ่ค่ะที่นี่เลยนะคะ Red Swamp Plantation and Cafe ค่ะ วันนี้นะคะจันจิจะพากิสโมมาเที่ยวค่ะ นอกจากที่นี่จะเป็น pet friendly แล้วนะคะ ที่นี่ยังเป็น pet park ด้วยนะคะ มีน้องหมาเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจันจิจะพากิสโมไปเจอกับเพื่อนๆด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงไปเลย มาเลยค่ะ เข้าข้างในดีกว่าอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นสีขาวหมดเลยตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศในร้านก็จะเป็นขาวขาว feel แบบมินิมอลแล้วก็จะมีต้นไม้ทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยเครื่องดื่มเยอะมาก ที่นี่นะคะ นอกจากจะมาดื่มเครื่องดื่มแล้วนะคะ มาถ่ายรูปน่ารักมาก ๆ เลยนะคะนอกจากจะมีพวก soft drink ต่าง ๆ นะคะละมุนละไมก็มีกาแฟด้วย จริงๆ ขอเป็นกาแฟละกัน
คุณจันจีชอบแบบไหนคะ
จริงๆ ชอบแบบ nutty นิดนึงค่ะ แต่เปรี้ยวได้นิดหน่อย
โอเคถ้าอย่างนั้นแนะนำเป็นอันนี้ค่ะเปรูนะคะเป็น nutty แล้วก็ออกเปรี้ยวนิดนึงนิดนึงค่ะ
โอเค ได้เลยค่ะ งั้นขอเป็น เปรูได้ค่ะ เดี๋ยวรอนะคะ นี่นะคะ เวลามาคาเฟ่แบบนี้นะคะ เราควรจะพก snack มาให้น้องหมาของเราด้วยนะคะจริงๆพกนี่เลยค่ะ Jerhigh Stick รส chicken banana นะคะ เป็น real chicken meat ด้วยค่ะ เป็นสูตร beauty เพื่อความสวยงามนั่นเองนะคะ ช่วยบำรุงขนนะคะบำรุงสายตา แล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะกิสโมก็ชอบมากๆเลย ระหว่างรอที่จะทานอาหารมื้อหลักของเขาค่ะ นี่เอาไปแล้ว ดูสายตาเขาเซ นี่นะคะจริงๆก็ได้มาแล้วนะคะ drip drip แบบร้อน หอมมาก กิโมโอะอร่อย
ค่ะน้องจันจีมาแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ กิโมทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
มาค่ะ
โอ้เน่เน่ทุจ้าอย่างรุนแรงทุ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงที่นี่ดีกว่าค่ะ Red Swamp Plantation and Cafe ทำไมถึงตั้งชื่อว่า Red Swamp Plantation and Cafe ต้องถามอีกเหรอ ต้นไม้เต็มไปหมดขนาดนี้
ก็อย่าง Red Swamp นะคะมาจากคำ red แปลว่าสีแดง swamp คือหนองน้ำนะคะแล้วที่เนี่ยคือตำบลหนองน้ำแดงค่ะทั้งเขาใหญ่คือจะเป็นตำบลหนองน้ำแดงเราก็เลยเห็นว่ามันคือที่มาของ
ใช่ ค่ะ หนองน้ำแดง
ของอำเภอนี้ตำบลนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอามาตั้งชื่อร้านค่ะ
ก็เก๋ๆเลยเลสวอ
ใช่ค่ะชอบปลูกต้นไม้แล้วก็มีช่วงที่แบบไม้ด่างกำลังฮิตก็เลยแบบ
ที่มันโอ้โหแพงๆ
ใช่ค่ะตอนนั้นก็หน้ามืดตามัวเหมือนกันค่ะแบบว่าเออแต่คือเราซื้อเพราะเราชอบไม่ได้ซื้อเพราะว่าแบบเอามาขายหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นซื้อเพราะชอบล้วนๆค่ะค่ะ
ชอบ และที่นี่ก็เป็นคาเฟ่ที่เป็น pet friendly ด้วย
ใช่ค่ะ
และที่นี่ก็คือเรียกว่ายังไงคะสไตล์การตกแต่งของที่นี่คือมินิมอล
ก็ ใช่ค่ะก็เน้นเป็นสีขาวจะได้ดูแบบสบายตาอะไรเงี้ยเวลาลูกค้ามาใส่ชุดสีอะไรมันก็
เข้าไปหมด
ดูเข้าไปหมดแล้วก็มีต้นไม้ของเรามันจะทำให้ต้นไม้ดูเด่นขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างผนังเนี้ยเราก็ทำให้คล้ายๆกับโรงเรือน
ใช่ใช่ใช่
จะได้ดูแบบเป็นแนวทางเดียวกันอะไรประมาณนี้ใช่
เข้ากับคอนเซปต์ของว่า plantation นั่นเองจริงก็คือที่นี่ไม่ใช่แค่คาเฟ่ก็ยังมีแบบว่าฟาร์มสุนัขด้วยเพาะพันธุ์ด้วย
ใช่ค่ะใช่ เพาะ ใช่เพาะพันธุ์ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันแต่เราพูดถึงที่นี่ก่อนพูดถึงเด็กๆที่อยู่ที่นี่ก่อนดีกว่าค่ะ
ได้ ได้ค่ะ
มีใครบ้างเอ่ยนี่สองตัวนี้
คนนี้ชื่อน้องถุงทองค่ะเป็นปอมเมอเรเนียนค่ะ
ถุงทองน่ารักมากเลย เฮ้ยอ้อนสุดๆสวยน่ารักนะคะ
สวยน่ารักแบ๊วๆคนนี้ก็ชื่อน้องฟาโลค่ะ
ปาโลอายุเท่าไหร่คะ
อายุ1 ขวบ 5 เดือนค่ะ
ขวบ ค่ะและอีกตัวหนึ่ง
โอ้คนนู้นคุณพ่อคาร์ลอสค่ะเป็นว่าที่คุณพ่อ
ว่าที่คุณพ่อคือ
ใช่ตอนนี้มีตัวเมียที่ผสมอยู่กำลังท้องคือใกล้คลอดช่วงเร็วๆนี้แหละค่ะนี่ชื่อน้องคาร์ลอส
แล้วแต่ละตัวนิสัยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ขี้อ้อนค่ะทุกตัวแหละค่ะขี้อ้อนเนี่ยขี้เล่น
อ้อนเนี่ยอ้อนมากคือปอมก็จะอ้อนแต่เนี่ยมาเจอแล้วคือถุงทองคืออ้อนมากคือเราเลือกจากอะไรคะอันนี้คือไม่ได้เพาะขึ้นมาเราไปซื้อมาใช่ไหมคะ
เห็น ใช่ใช่ค่ะอัน
แล้วเขายังไงเห็นเขาแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห เห็นแล้วก็โดนตกเลยค่ะคือหน้าเขาแบบว่าพาหนูกลับบ้านหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ตกเลย เขามาอ้อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอ้อนวิ่งกระโดดให้ดูต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็เลยหลง้ค่ะ
โอ ค่ะ
ส่วนคนนี้ก็หลงสายตาเขาค่ะ
ยังไงหน้าหมีหมี
ตาหวานมาก น้องคนนี้คือจริงๆหน้าเขาอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่หน้าเขาเป็นทรงฟ็อกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถูกใจคือสีเขาอะค่ะ
ว้าย อืม สีเขา
ยิ่ง ใช่ตอนเด็กเขาแบ๊วมากแบ๊วแบบ เกินบรรยายจริงๆเห็นแล้วคือแบบโดนแล้วแหละคนเนี้ยค่ะ
เกินบรรยาย แล้วแต่ละตัวเป็นไงบ้างคะมาอยู่ที่ร้านบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะพอเวลาลูกค้าเข้ามาอย่างเงี้ยเด็กๆเขาก็จะแบบว่าขอเล่นน้องหมาได้ไหมอะไรเงี้ยก็จะเอาตัวเล็กๆมาปล่อยให้เล่น
เขาก็ต้อนรับแขกเป็นพิเศษเลยตัวไหนคือสุดๆเจอแขกแล้วแบบโดนตกแบบสุดๆเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม คนนี้คนนี้
ถุงทองอ่ะอืม
คนนี้คือเด็กๆชอบมากเพราะว่าเขาน่ารักตัวเล็กอุ้มง่ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บางทีก็จะปล่อย
อืมค่ะ ค่ะ
รอตไวเลอร์มาให้เด็กๆเล่นด้วย
รอตไวเลอร์
ซึ่งรอตไวเลอร์ของเรา friendly ไม่ aggressive ใช่ค่ะเขาน่ารัก
แบล คือที่นี่คอนเซปต์สุนัขที่นี่คือแบล
ใช่ <laughs> มาหลายครั้ง
แล้วต้อนรับแบบว่า สัตว์สายพันธุ์อื่นไหมคะ แมวเอยนกเอยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆก็ไม่ได้ปิดกั้นนะคะใช่ไม่ได้จำกัดคือขอแค่เขา
ไม่ได้จำกัด ดูแล่เขาให้ดีอย่าให้เขาแบบว่าหลุดออกมา
ใช ใช่ค่ะ ใช่แล้วคือเป็นสัตว์ที่ไม่ทำร้ายคนอื่นแค่นั้นก็พอแล้วอะค่ะ
อ๋อโอเค จริงๆทราบมาว่ามันมี pet park ด้วย pet park หรือว่าคาเฟ่เกิดขึ้นก่อนกันคะ
ใช่ ค่ะ คาเฟ่ค่ะแต่ว่า pet park เนี่ยคือมาที่หลังพี่แล้วก็แฟนนะคะชอบเลี้ยงหมาชอบเลี้ยงน้องหมาแต่ไหนแต่ไรแล้วทีนี้พอมันเริ่มปริมาณเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆก็เลยจ้างคนเลี้ยงมาใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็เลยมานั่งมองกันว่าเออไหนๆเราก็มีคาเฟ่แล้วอะไรเงี้ยเราทำไมไม่ทำเป็น pet friendly ไปเลยเผื่อลูกค้าที่เขาแบบอยากพาน้องหมามาเที่ยวด้วยอย่างเงี้ยจะได้เข้ามาเที่ยวมาพาน้องหมามาเปิดหูเปิดตาก็เลยเอองั้นก็จัดโซนให้น้องหมา
ก็ตามกฎของการมาคาเฟ่นะคะ
ใช
ก็ดูแลสัตว์ของเราให้ดีนะคะ
่
ไม่ว่าจะเป็นไซจูงหรือว่ารถเข็นโอบิอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเตรียมมาให้พร้อมเพื่อที่จะแบบว่าให้สุนัขของเราอยู่ในที่ของเราแล้วจะได้แบบว่าไม่รบกวนแขกคนอื่นๆนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกับน้องหมานะคะ ที่ pet park นะคะคุณจีขออนุญาตทานของหวานให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ไปเจอกันตรง
ได้เลย
pet park ค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นแนะนำพี่ไอซ์ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นเจ้าของฟาร์มใช่ค่ะสามี
สามี สามีของพี่แอนนะคะสองตัวนี้
ครับ
ค่ะ
คือใครคะ
อันนี้คือน้องช็อกชิปค่ะ
ช็อกชิป
น้องช็อกชิปเป็นเพศเมียเป็นคุณแม่มาแล้วหนึ่งคอกส่วนนี้คือน้องอาเธอร์เป็นผู้ชายค่ะ
ใช่ เป็นผู้ชายนะคะ
อันนี้พ่อพันธุ์ในอนาคตครับ
ใช
พ่อพันธุ์ในอนาคตเล่ยเหรอคะ
กำลังบิว
เขาอายุเท่าไหร่คะแต่ละตัว
ตัวนี้ขวบครึ่งเกือบสองขวบแล้วครับตัวนี้ยังไม่ขวบเลยกำลังจะขวบแล้ว
ยังไม่ขวบเลยอ๋อพี่ไอนี่ก็คือเป็น
ใกล้จะครบขวบแล้ว
pet lover เหมือนกันเหรอคะ
ใช่นี่ตัวตั้งตัวตีเลยค่ะ
มากครับ
มากเลยเห็นแล้วแบบเห็นแล้วเสียงสองเลยไหมคะ
ชีวิตไม่เคยขาดหมาครับครับ
เหมือนหนูเลย
เพราะคุณพ่อเขาก็ชอบเลี้ยงหมา
ใช่ไหมมันต้อง
<laughs> ใช
ใช่
่
เกิดจากครอบครัวของเราเนอะที่แบบว่าชอบสัตว์เลี้ยงก็จะแบบ
ใช่ครับ
ส่งมาต่อรุ่นลูกโอเคเพราะฉะนั้นเราพร้อมแล้วที่จะไปดูที่
ใช่
pet park นะคะว่าจะมีสายพันธุ์อะไรอยู่ที่นี่บ้างเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ามีลูกสุนัขด้วยไปแล้วแล้ว
ได้เลย มีค่ะ
พาค่ะนำเลยค่ะนำเลยค่ะ
Let's go ไปเลยครับ
ไปะ
ตรงนี้ก็คือ pet park ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวอนาคตจะมี อุปกรณ์มาลงอีก
อันนี้คือสำหรับฝึก dog agility ด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่
ด้วยครับ
คือนี่สำหรับสุนัขของเราหรือว่าของใครคะ
ค่ะ
อันนี้ของเราโดยเฉพาะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีลูกค้าต้องการจะเอามาฝึก
อ๋อคือเรา
agility ก็สามารถเอามาฝากได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะมาฝากได้
มาฝากได้ก็คือมีค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
ใช่
ไม่ได้ฟรีนะจ๊ะ <laughs> สัตว์เลี้ยงทุกตัวที่นี่ก็จะมีการฝึก dog agility ด้วยเพื่อให้เขาจะได้แบบว่าใช้แรงให้หมดเนอะเพราะแต่ละตัวก็คือ่
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช
ไม่ใช่ border collie อย่างเดียวยังมี rottweiler ด้วย
ใช่
ใช่
pomeranian ด้วยมีอะไรอีกนะคะ
แล้วก็เยอรมันเชพเพิร์ดค่ะ
German Shepherd
German Shepherd กับ Rottweiler ก็จะฝึกbasic obedience เบื้องต้นก่อนก็พวกเดินชิดนั่งหมอบคอยธรรมดา แล้วก็อาจจะมีเดินประกวด
เดินมากวดด้วย
จัดทรงหน่อยหนึ่งครับ
อ๋อ ถ้าใครอยู่แถวเขาใหญ่แล้วอยากฝึกสุนัขก็มาที่นี่ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ยเต็มเลย โอ้โห สนสุดๆ แล้วนี่ก็คือในส่วนของ Rottweiler นะคะ แล้วก็ German Shepherd นะคะ มีข้างหลังหลายตัวเลยแต่นี่เอาออกมา 2 ตัวนะคะ แล้วก็มีครูฝึกด้วยอ่ะสองตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ตัวนี้ชื่อน้องเซเก้ค่ะ
เซเก้
ตัวนั้นชื่อน้องเรมี่ค่ะ
กับ เรมี่ทำไมเราถึงเอาเซเก้กับเรมี่ออกมาคะ
เรียบร้อยสุดครับ
เรียบร้อยสุด
ใช่ครับ
ได้สมมติใครที่มี Rottweiler อยากจะมาฝึกที่นี่ได้ไหมคะ เพราะว่าเขาก็ไม่มั่นใจว่า Rottweiler ของเขาจะแบ๊วเหมือนที่นี่หรือเปล่า
ก็สามารถเอามาฝึกได้ครับแนะนำก็ตั้งแต่อายุ8 เดือนเป็นต้นไป
8 เดือนดีกว่าเนอะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จะเริ่มนิ่ง
นอกจากนี้คือทั้งหมดนี้ก็คือเพาะด้วยไหมคะ
ใช่ครับสายพันธุ์ที่เราตั้งใจจะเพาะก็มี Rottweiler German Shepherd Border Collie แล้วก็ปอมมี4สายพันธุ์หลัก
อยากทราบว่าที่เนี่ยขายตัวละเท่าไหร่
ๆอ่า
ถ้าเราขายเนี่ย
ก็จะเริ่มต้นสำหรับ Border Collie จะเริ่มต้นที่45,000 บาท
45,000 บาท
ครับผม
แล้วสีมันต่างกันยังไงอะคะคือตัวผู้ตัวเมียอะไรอย่างเงี้ยต่างไหมคะราคา
ไม่ค่ะ
ตัวผู้ตัวเมียจะไม่ต่างครับจะต่างที่สี
สี
ราคาจะต่างที่สี
แล้วคุณแม่นี่เป็นสีน้ำตาลไม่ได้เลยคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อฮันนี่ค่ะ
ฮันนี่ฮันนี่
ไม่ได้สีคุณแม่เลยค่ะ
คุณ
ตาก็สวย
ฮันนี่เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงอยู่ดีเป็นแม่พันธุ์
ฮันนี่นี่ เป็นแม่พันธุ์สาย agility ตัวเดียวของบ้านที่คึกมากฝึก agility ได้ดีที่สุดแล้ว
นอกจากนี้นอกจาก Border Collie ก็ยังมีปอมเมอเรเนียนที่กำลังจะมา อันนี้มีคนจองไหมคะหรือยังคะ
ใช่ค่ะ ยังเลยค่ะยัง
ยังยังครับ
ยังเลย
ครับ
ยังไม่ได้ประกาศใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ประกาศ
ค่าใช้จ่ายที่จะเลี้ยงสุนัขแต่ละสายพันธุ์แต่ละตัวเนี่ยมันควรจะ มีงบประมาณเท่าไหร่ในแต่ละเดือนที่สามารถเลี้ยงเขาได้แบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีแนะนำหน่อยค่ะ
ครับ ได้ครับเอาเป็น
ค่ะ
Border Collie ก่อนแล้วกันเนาะ Border Collie เนี่ย คือมันก็แล้วแต่เจ้าของอะเนาะแต่ว่าสำหรับเจ้าของที่ ต้องการฝึกน้องด้วย ก็นอกจากค่าอาหารที่จะมีค่าใช้จ่ายอย่างน้อยก็ สำหรับ 1 ตัวก็จะประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาท เฉพาะค่าอาหาร
ค่ะ
ไม่รวม
ต่อเดือนเหรอคะ
ต่อเดือน
อือฮึ
จะมีค่าฝึกน้องหมาอีกประมาณเดือนละ 4-5,000 บาทสำหรับตามทั่วไป
ค่ะ
แล้วค่าอาบน้ำ ถ้าอยากอาบน้ำน้องเองก็ไม่เสีย
ไม่เสีย
แต่ถ้าเอาไปอาบก็ประมาณ 400-500 บาท
ต่อครั้ง
อาบเดือนละกี่ครั้งคะ
อย่างน้อยที่สุดควรจะ 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง
อ่าค่ะ
แต่แปรงขนคือแปรงเบื้องต้นวันเดียว
แต่งเองได้ อืม
ทุกวันวันละครั้ง
ค่ะ
แล้วก็มีค่าวัคซีนอีกนิดหน่อย
วันละครั้งเดียวนิดหน่อย ค่าวัคซีนอีกก็เดือน มีค่ายาถ่ายพยาธิครับประมาณเดือนละ
อ่า
400-500 บาท รวมๆแล้วก็
ต่อเดือน
ประมาณ 5
ประมาณ 3ไม่เกิน 5,000 บาท
ไม่เกิน 5,000 บาท
ไม่เกิน 5,000 บาท
ประมาณนี้ก็แล้วแต่
แล้วอย่างปอมเมอเรเนียนล่ะคะ
ปอมดูแลง่ายมากนะสำหรับผมนะ ผมก็เดือนหนึ่งก็ไม่เกิน 4-5,000 เพราะว่าเขาดูแลได้ง่ายมาก
4-5 พัน จริงๆก็ต่อเดือนประมาณ 4-5 ถึง 6,000 แต่ว่า
ใช่
มันฟังแล้วน้อยนะคะ แต่หลักๆ แล้วมันคือเวลาที่จะให้เขามากกว่า
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
คือถ้าสมมุติเรามีตังอย่างเดียว แต่เราไม่มีเวลาดูแลเขาเนี่ย ทุกอย่างก็จะเบิ้ลขึ้นไปอีกพังพินาศอีก 4-5 พันบวกกับความใส่ใจด้วยนะจ๊ะ สำหรับใครนะคะที่หาที่เที่ยวไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ มาที่เขาใหญ่นี้ก็แวะมาที่ redswamppplantationandcafe นะคะ รวมถึง Pet Park ได้เลยค่ะ ให้พี่ๆฝากร้านกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ก็ทางร้านเราก็จะมีร้านกาแฟนะคะ ชื่อ Les Warm Plantation and Cafe แล้วก็มี Pet Park ที่สามารถพาน้องหมาเข้ามาวิ่งเล่นได้นะคะ หรือจะเป็นน้องแมวหรือเป็นสัตว์เลี้ยงที่
อื่นๆก็ได้
ใช่ค่ะ ที่เป็นมิตรกับ
จะเป็นงูก็ได้ หรืออะไรก็ได้แต่ขอให้ควบคุมได้เนอะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใครที่มาใช้บริการคาเฟ่นะคะแล้วพาสัตว์เลี้ยงมาก็สามารถพามาวิ่งเล่นได้ หรือว่าใครที่มาพักที่เขาใหญ่แต่ที่โรงแรมไม่สามารถจะให้สุนัขหรือสัตว์เลี้ยงเข้าได้ก็มาฝากที่นี่ได้
เข้าได้
เพราะว่าที่นี่ก็รับฝากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ในเพจ Les Warm Plantation and Cafe หรือ Les Warm Kennel ก็ได้ค่ะ มีเพจสำหรับน้องหมาโดยเฉพาะเลยค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยสนุกมากๆเลยค่ะ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
มีความสุขมุ้ยสุดๆนะคะ
ขอบคุณมากๆเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณ
ที่แวะมา
ค่ะ จันจิคิงคองเจ้าไหมจากนิลนีฟาร์มเขาใหญ่ ปรุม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  พี่ต่ออยู่ไหนคะ พี่ต่อร้อนนะคะเอ้ยพี่ต่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ควายของคุณพี่เนี่ยมันเท่จริงๆเลยนะคะ
เป็นไงหล่อไหมครับ
หล่อมากจริงๆอะเห็นแต่ในทีวีขายกันตัวเป็นล้านๆเลยตอนนี้จันจิได้มาเจอตัวจริงแล้วนะคะพี่ต่อแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
อ๋อ ครับ ผมก็เป็นผู้จัดการฟาร์มผู้ดูแลฟาร์มครับ
ที่นี่เริ่มมากี่ปีแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็เริ่มมาเดือนหน้าในครบ4 ปีครับ
4 ปีแล้วแล้วตัวท็อปที่นี่ที่เอามายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเจ้าคิงคอง
ครับ เจ้าคิงคองตัวนี้ครับ
ค่ะแล้วก็เจ้าไม้
คิง ตัวนี้เจ้าไม้จะเป็นพ่อครับ
เป็นพ่อกับเป็นลูกนะคะแต่ละตัวเนี่ยมีความสง่างามแตกต่างกันยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ ก็แต่ละตัวก็บางตัวก็จะผิวออกเหลือง
อือฮึ
ออกด่างบ้าง
ค่ะ
หน้าเขา
อือฮึ
ขาใหญ่ตัวใหญ่ นะครับ ก็มันจะเป็นลักษณะแบบแต่ละตัวคือควาย จะลักษณะจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลยคือเสน่ห์ของเขาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับบางตัวเขาแคบ บางตัวเขากว้าง
อืม
บางตัวลำตัวยาวบางตัวสูงบางตัวใหญ่บางตัวหนา
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะคือที่มาที่ไปของควายแต่ละตัวเนี่ยคือถ้าในมุมของเราเนี่ยเราก็จะเจอควายตัวเล็กๆตามวัดตามอะไรอย่างเงี้ยคือจันจิไม่เข้าใจว่าทำไมแบบว่าที่นี่ควายถึงตัวใหญ่มากขนาดนี้
บางตัวขาใหญ่ มาถึงทุกวันนี้มันก็มีการพัฒนาจากควายเล็กมาเป็นควายใหญ่
อืม
ก็คือมีการ บีด เอาควายของแต่ละภาคมารวมกัน หรือผสมผสานกันคือไม่ให้เลือดชิด
อืม
หรือเป็นพวก inbreed line breed พวกนี้
ค่ะ
มันก็พัฒนาให้โตขึ้นก็จะออกมาก็จะเป็นเจ้าคิงคองก็จะใหญ่
ก็จะเป็นบึบบับ ตัวใหญ่แล้วบึบบับด้วย
ใช่ฮะก็จะใหญ่ขึ้น
ไม่ใช่ใหญ่อย่างเดียวอันนี้จะใหญ่แต่ว่าไม่ได้ chubby เท่ากับลูกของเขา
อันนี้ก็คือจะ smooth กว่า
smooth กว่าแต่นุ่มๆกว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความ ได้รางวัลอะไรมาบ้าง
ก็
ดีกรีของทั้งสองตัวนี้
ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะไปโชว์ตามงานต่างๆ
ค่ะ
ตัวนี้ด้วยครับ
เจ้าไหม
ใช่ครับ
ก็ผ่านเวทีมาเยอะกว่า
ก็ผ่านสนามแต่ไม่ได้ประกวดคือผมจะเน้นเอาไปโชว์แล้วก็ผมส่วนใหญ่จะบีดมากกว่า
อ่า เบสเพื่อขายนั่นเอง
ครับ ใช่ครับก็จะมีตัวประกวดก็คือจะตัวเผือกตัวนู้น
ตัวประกวดคือตรงนู้น
ครับตัวนั้นก็คือ12สนามละแชมป์12สนามละ
12 แชมป์12 สนามเดี๋ยวเราจะไปเจอกับเขาค่ะแต่ก่อนอื่นเลยขอเดินชมทั้งฟาร์มดีกว่าว่าแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์เป็นยังไงบ้างได้ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับยินดีครับ
โอเคค่ะ
ยินดี
นี่เขาร้อนแล้วเขาร้อนแล้วเขาแหกแล้วเดี๋ยวให้เขาไปเก็บตัวก่อนให้นักกีฬาไปเก็บตัวกันนะคะ มา ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เรามาที่ฟาร์มที่นี่ ตัวที่มิสแกรนด์ที่เป็น
ครับผม
reference ที่ฉันต้องแต่งตัวขนาดนี้พี่ต่อนี่คือใครคะ
ตัวนี้ชื่อ9 ล้านครับ
9 ล้าน
ใช่ครับ
แต่ราคายังไม่ถึง9 ล้านนะแต่ใกล้แล้ว
ยังไม่ ครับ
ทำไมเราถึงตัวนี้แบบว่าให้ไปอยู่กับมิสแกรนด์คะเพราะอะไรเอ่ย
<laughs> ตัวนี้จะนิ่งกว่าเขา
อ๋อ
ใช่จะมีความเชื่องแล้วก็นิ่งแล้วก็ มีความหล่อความ
ความหล่อ
อัตลักษณ์ค่อนข้างสวยชัดเจนมีอัตลักษณ์ที่มันชัดเจน้ใช่ครับ
ลายตรงนี
แล้วก็มีวงเขาที่โค้งสวย
ใช่สวยมาก
หน้าคม
หน้าคมเป็นพระเอกเนาะ
หน่อยแล้วก็มีความยาว ใช่ครับ
ตัวนี้คือซื้อมาหรือว่าเราเพาะเองคะ
เราซื้อมาตั้งแต่เด็กครับ
หรอเราเห็นแววตั้งแต่เด็กเลยค่ะว่าเขาจะสวย
ใช่ครับตอนเด็กซื้อมา1.5 ล้านตัวนี้
ล้านห้า รถหนึ่งคัน แต่ว่าเขาก็คือจะแพงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับมันก็
มันเลยคุ้มค่ากับการลงทุน
ควายก็เลี้ยงยิ่งเลี้ยงไปยิ่งมีมูลค่าครับ
ยิ่งแพง เพราะยิ่งสวยยิ่งแพงอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าถ้าจะสวยขนาดนี้เราต้องบำรุงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ใช่ครับยิ่งโตยิ่งอะไร ก็มีบำรุงบ้างครับก็เสริมพวกหญ้า สดหญ้าแห้งฟาง แล้วก็มีอาจจะมีอาหารบ้างเสริมเพื่อให้ความสมบูรณ์
อื ม ค่ะ
พอสมบูรณ์เสร็จผิวพรรณมันก็จะดีขึ้น
ผิวพรรณดี
ใช่ครับ
ควายนี่เขาอายุได้ถึงกี่ปีอะคะ
ก็มีอายุ 35-40 ปี
ว้า
อยู่ที่การเลี้ยง
ถ้าพี่ต่อจะเลี้ยงควายก็ต้องแข็งแรงฟิตปั๋งหน่อยนะ ต้องจะได้อยู่
<laughs> เลี้ยงควายแข็งแรงครับ
นี่คือควายเผือกที่บอกว่าประกวดหลายเวทีมาแล้ว
ใช่ครับ
ชื่ออะไรคะ
ตัวนี้ชื่อเจ้าทำครับ
ทรัมป์
โดนัททัม
โดนัลด์ทรัมป์เป็นตัวเมีย
ใช่ ตัวผู้ครับ
เป็นตัวผู้นี่คือควายเผือกนะคะที่ประกวดมาหลายเวทีแล้วก็ได้รางวัลมาหลายเวทีแล้ว
ใช่ครับ
นำความภูมิใจมาให้พี่ต่อด้วย
ใช่ฮะ
ทำไมคะทำไมควายเผือกถึงเป็นควายที่ประกวดแล้วได้รางวัล
ควายมันก็จะดูความสวยงามดูว่าความสมบูรณ์ทุกส่วน
อือฮึ
หน้าเขาสวยไหมหน้าตาหล่อไหม
ค่ะ ค่ะ
ขาใหญ่ไหมยาวไหม
โดนัลมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงบ้างอะคะ
เจ้าทำ พิเศษก็คือเป็นเผือกสีต่างเพราะว่ามันจะมีการประกวดมันจะมีทั้งประกวดควายดำด้วยประกวดควายเผือกด้วย
อือฮึ อือฮึ
เจ้าทำก็จะเป็นเนื้อมันจะเยอะฮะมันจะมีความหนาความยาว
จากที่เห็นคือถ้าควายของที่แบบควายที่จะสวยๆเนี่ยคือต้องเนื้อเยอะๆอวบๆแน่นๆบึกๆแล้วก็สมส่วนใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ครับมันต้องมีความสมส่วน
ไม่ใช่อ้วนบึกบักแต่สั้นๆไม่ได้แล้วโดนัลเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่ละคะเนี่ย
สั้นๆเตี้ยก็ไม่ได้ 2 ปี 10 เดือนครับ
2 ปี 10 เดือนแล้วเป็นพ่อพันธุ์ให้กับ
ใช่ฮะเป็น
ตัวอื่นๆเรียบร้อยแล้ว
ก็จะมีลูกเขาตัวนี้
นี่ลูกเขาเหรอคะ
ลูกตัวแรกเลย
ลูกเขา
ที่นอนอยู่เนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราไปดูควายรอบๆบ้างดีกว่านี่คือตัวท็อปของที่นี่แล้วนะคะไปดูตัวอื่นๆดีกว่าว่าลักษณะเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ ตรงนี้คือเป็นในส่วนของแม่พันธุ์หมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับแม่พันธุ์เกรด A เบอร์ใหญ่ทั้งหมดเขตฝั่งนี้
เกรด A เบอร์ใหญ่ดูแล้วก็ใหญ่กว่าตัวผู้เหมือนกันนะคะจริงๆแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้2 ปี 10 เดือน
ทำไมเขาใหญ่จังเลยอ่ะ
เป็นเกรด A ก็คัดที่มันเป็นแม่ที่มันเป็นเบอร์ใหญ่ตัวที่ใหญ่ที่สูง ก็ถือว่าเป็นเกรด A
ควายให้ลูกทีละติดกี่ตัว
ปีละครั้งครับปีละตัว
ปีละครั้งปีละตัว
ใช่ครับ
ท้องกี่เดือนท้องกี่เดือน
ควายจะท้องอยู่11 เดือนครับ
ท้องนานกว่าคนอีก
นานกว่า
พอท้องเสร็จแล้วเว้นนานขนาดไหนคะถึงเขาจะติดลูกใหม่ได้
ก็ประมาณ40 วันก็ผสมได้
40 วันเธอก็มีลูกใหม่ได้แล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
ถ้ามันสุดยอดถ้ามันเปรี้ยวคือเราจะไม่ได้เห็นอย่างนี้ทั่วๆไปเดินอยู่ตามท้องนานะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอันนี้เกรดประกวดเท่านั้น
ใช้เขตประกวด
เห็นใหญ่ขนาดนี้เขาเป็นมังสวิรัตินะคะถ้าใครอยากจะแบบตัวบึกบึนนะคะการกินมังก็เห็นไหมฮะตัวใหญ่มากๆเลยกินวีแกนอะไรอย่างเงี้ย อ๋อว่าไงคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นแม่ของเจ้าท้ำที่ตัวเผือกตัวผู้เมื่อกี้
อ๋อนี่แม่เจ้าทำเหรอคะ
อันนี้ถ้าแม่เขาอันนี้น้องเขา
ฮะน้องอ๋อ
น้องเขา
นี่กี่วันคะเรียกว่ากี่วันนะ
อันนี้ประมาณ5-6 วัน7 วัน
5-6 วัน
ใช่ครับ
พวกเขาก็หย่องมากเลยตอนนี้หย่องมากแล้วเราจะดูได้ไงว่าคะว่าเขาจะโตมาสูงสวยใหญ่หรือเปล่าก่อนอื่นเลยเห็นก็คือขายาวเฟ้ยเลย
อ่ะใช่ ใช่ครับ
แล้วลักษณะท่าทางเขาจะใหญ่ได้ขนาดแม่เขาไหมคะ
ก็ใหญ่ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านี่ตัวผู้ใช่ไหมคะแต่แม่พันธุ์เขาสวยมากเลยชื่ออะไรคะ
ใช่ครับ ตัวผู้ครับใช่ครับ ตัวนี้ชื่อนางพญาครับ
นางพญาคือสวยที่สุด
ใช่ครับ เป็นเผือกที่ในคอกที่มันจ่ายลูกดีแล้วก็
จ่ายลูกดีแล้วก็ทรงเขาสวยด้วยนะ
ใช่ครับ
มีขนที่หัวด้วย
ใช่ฮะ
ขนแบบขนดกด้วยทำไมเขาขนดกอะ
ก็อากาศดีที่นี่
หรอคะ
สมบูรณ์
ขนเลยดกเงี้ยเหรอคะ
ใช่ฮะสมบูรณ์ขนก็เลยยาวหน่อย
อ๋อเหรอคะ ดูหน้าเขาสิ หน้าตาน่ารักอย่างลูกเงี้ยเราต้องให้เขาใหญ่ขนาดไหนคะถึงจะปล่อยให้ได้
ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็ปล่อยเข้าฝูงปกติ
ปล่อยเข้าฝูงให้แบบไปเจอเพื่อนๆ
ใช่ครับ ใช่ครับพอ9 เดือนเราจะแยกแม่แยกลูกออก
คือทุกคนอาจจะอุ้ยดราม่าไปพากแม่พากลูกเขาแต่จริงๆมันแบบ
มันเป็นวิถีครับมันเป็น
วิถี
สัตว์ที่เขาต้องเป็นวิถีเขาที่ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ถ้าสมมุติเราช่วยกระจายเขาเนี่ยคือเราจะได้ช่วยกันอนุรักษ์ควายฉะนั้น
ขยายสายพันธุ์ยิ่งเป็นตัวผู้เราก็ต้องแยกถ้าไม่งั้นเนี่ยพออายุประมาณทักปี5-6
อืม
เดือนเนี่ยเขาก็จะผสมแม่เขาแล้ว
อ่าใช่
กลายเป็นเลือดชิดครับการเป็นลายบีดอะไรต่างๆพวกนี้เราต้องแยกออกเพราะงั้นมันจะไม่โต
โอเค
ค่าใช้จ่ายต่อตัวตอนนี้ก็เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 30-40 บาทต่อวัน
30 ถึง 40 บาทแต่ว่าค่าตัว ไปว่ากัน
ครับ
มาคุยกันแล้วกันว่าค่าตัวแต่ละตัวเนี่ยเท่าไหร่นะคะ
ก็บางตัวฮะเราก็มีทุกราคา
<laughs> ทุกราคา
ก็คือ
ทุกระดับสบายใจ
หลักหมื่นจนถึงหลักล้าน
มามีมามีนี่ อย่ามายุ่งกับ นอกจากที่นี่นะคะจะเป็นที่ที่เพาะพันธุ์ควายที่ใหญ่ในประเทศไทยด้วยนะคะอีกที่หนึ่งเนอะ
ครับ <laughs> ใช่ฮะ
แล้วยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะอยากให้พี่ต่อฝากที่นี่หน่อยค่ะ
ก็ฝากนิลนีฟาร์มด้วยนะครับ
ค่ะ
ควายงามเขาใหญ่สามารถมาเที่ยวมาเป็นแหล่งเรียนรู้ นะฮะมาศึกษาดูเที่ยวได้นะครับ
มาเรียนรู้ได้ว่าเลี้ยงยังไงหรือว่ายังไงเหรอคะ
มาเรียนรู้ได้ ใช่ครับ ใช่ครับมาเรียนรู้
มาขอความรู้ได้
ได้ครับมา
ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับไม่มีค่าใช้จ่ายมาเที่ยวได้เลยครับ
ชาวบ้านสามารถ มาเที่ยวได้หรือว่าถ้าใครสนใจ
ใคร
อยากจะมีควายเป็นของตัวเองก็
มาเลือกดูได้ที่นี่
มาเลือกดูได
ใช่ค้รับมาเรียนรู้ก่อนแล้วก็ชอบค่อยซื้อฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ ฝากติดตามด้วยล่ะ
นิลนีฟาร์มเขาใหญ่
ค่ะค่ะ
นะครับ
ดีจังเลยได้ควายกลับบ้านหนึ่งตัวล้อเล่นล้อเล่นหยอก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 
ให้พี่ต่อค่ะแนะนำนิลานีฟาร์มเนาะว่าคืออะไร
พ่นใส่ ฟู ใจดีจะตายโอเค โอเค ไม่เอาไม่เอาห้ามดุเพื่อนเขาห้ามดุ ไม่เอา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 